โครงการที่ได้รับรางวัล President Award ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้แก่ การผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมด้วยเทคนิคใหม่ แบบไม่ตัดกล้ามเนื้อ เพิ่มความประทับใจใช้ชีวิตได้ตามต้องการ โรงพยาบาลกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการ BDMS New Normal รายการที่จะสื่อสารข้อมูลในเครือ BDMS เพื่อสร้างให้เกิดมาตรฐานเดียวกัน สร้างให้เกิดความเชื่อมั่น และความสุขในองค์กรครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรับชมบรรยากาศแห่งความสุข บรรยากาศแห่งความภาคภูมิใจ ในการมอบรางวัล President Award ในโครงการ BDMS Award สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ รวมถึงร่วมพูดคุยกับเจ้าของโครงการที่ได้รับรางวัล และทีมผู้บริหารที่เป็นแรงผลักดันให้เกิดโครงการดีๆอย่างต่อเนื่องในเครือ BDMS ครับ อีกหนึ่งกำลังสำคัญนะครับที่ผลักดันให้เกิดโครงการดีๆอย่างต่อเนื่องในเครือ BDMS นั่นก็คือทีมผู้บริหารครับที่เห็นถึงความสำคัญ เราไปรับฟังมุมมองของผู้บริหารที่ผลักดันให้เกิดโครงการดีๆกันครับ
ครับ อันดับแรกนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีม Hip and Knee นะครับ ทางทีมอาจารย์พันธกรนะครับที่ได้รับรางวัล President Award แล้วก็ Patient Experience นะครับ
ขอชื่นชมกับอาจารย์พลธกรทั้งทีมด้วยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์พลธกรทำเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากที่อาจารย์ทำมาเนี่ยแสดงอย่างชัดเจนถึงความเป็นห่วงของผู้ป่วย
อันนี้เป็นผลงานที่น่าภาคภูมิใจมากๆสำหรับโรงพยาบาลกรุงเทพสำนักงานใหญ่ด้วยครับ
ทั้ง BDMS และโรงพยาบาลกรุงเทพใหญ่เนี่ยเราสนับสนุนเรื่องการทำนวัตกรรมมาต่อเนื่องยาวนานนะคะ ต้องบอกว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยส่วนใหญ่มีใจที่นึกถึงคนไข้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นบุคลากรกลุ่มที่ง่ายมากที่จะทำนวัตกรรม
นวัตกรรมเนี่ยเป็นได้ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือหรือในเรื่องของการบริการก็ได้ เราเปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยสามารถคิดนวัตกรรม คิดการบริการใหม่ๆ มาใช้ในโรงพยาบาลได้
แต่ในบางครั้งเนี่ยน้องๆอาจจะไม่กล้า แล้วคิดว่างานของตัวเองเนี่ยไม่ดีพอ ก็สนับสนุนให้นำเสนอนะคะ ไม่ว่ากับหัวหน้าตัวเอง หรือว่าจะ เอช อาร์ หรือส่งมาโดยตรงที่ผู้บริหารก็ได้ เรายินดีที่จะสนับสนุน
ไม่ต้องคิดใหญ่นะครับ คิดเล็กๆที่มันมีผลกระทบกับคนไข้แล้วก็งานบริการช่วยลดขั้นตอนได้อย่างแท้จริงนะครับ ก็อยากเชิญชวนน้องๆพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ มีไอเดียนิดๆเล็กๆน้อยๆนะครับนำเสนอได้เลย
ยินดีที่จะสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ เพราะมองว่านวัตกรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้ ผู้ป่วยสะดวกสบายขึ้นปลอดภัยมากขึ้น อันนี้เป็นที่สำคัญที่สุดของการทำงานโรงพยาบาลของพวกเราค่ะ
เราไปร่วมพูดคุยกับทีมที่ได้รับรางวัล President Award ครับ ถึงที่มาความสำคัญและความรู้สึกที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของโครงการที่ได้รับรางวัล President Award นะครับ นายแพทย์พลธกร พานิชกุล ศัลยแพทย์กระดูกและข้อ ผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าและข้อสะโพกเทียมโรงพยาบาลกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนลครับ สวัสดีอาจารย์พลธกรนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์
ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความยินดี
ครับ
กับรางวัล President Award ที่อาจารย์ได้รับด้วยนะครับ
ครับขอบพระคุณครับอาจารย์
อยากให้อาจารย์เล่าถึงที่มาและความสำคัญของโครงการนี้สั้นๆ
ครับ
ให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับอาจารย์
ครับครับที่ที่มานะครับก็คือเกิดจากเราเป็นหมอผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมนะครับแล้วก็เราเจอคนไข้หลายคนที่มาหาเราแล้วก็แบบมันต้องผ่าตัดแล้วเขาต้องผ่าตัดแล้วแต่ว่าเขาก็ยังกลัวกังวลนะครับว่าจะผ่าตัดแล้วเดินได้ไหมผ่าตัดแล้วปวดมากไหมเพราะสิ่งที่คนไข้ได้รับคือคนข้างบ้านญาติญาติบอกว่าอย่าผ่าเลยมันเดินไม่ได้จริงๆมันเจ็บจริงๆแต่ว่าจริงๆเรามีโอกาสได้ไปเรียน
ครับ
นะครับคือโรงพยาบาลกรุงเทพส่งผมไปเรียนให้ทุนการศึกษาไปเรียนที่ที่แคนาดากับที่อเมริกาแล้วเราเห็นการผ่าตัดรูปแบบนี้รูปแบบรูปแบบใหม่แบบไม่ตัดกล้ามเนื้อเนี่ยแล้วคนไข้เขาเดินได้
ครับ อืม
เขาเดินวันเดียวกันที่ผ่าตัดเขากลับบ้านวันเดียวกันแล้วผมว่าเอ้าแล้วทำไมคนไข้คนไทยเขาถึงมีความคิดว่าแบบทำไมเดินไม่ได้กลัวผ่ากลัวเจ็บไม่อยากผ่าตัดเพราะนั้นเลยเนี่ยเป็นเหตุผลว่า
ครับ อืม
เมื่อมีคนไข้มีปัญหาอย่างเงี้ยแล้วเขาเข้าใจผิดเราก็อยากจะนำเสนอสิ่งที่เราคิดว่ามันดีนะครับแล้วมันดีจริงๆกับคนไข้ให้กับคนไข้รับทราบแล้วก็เขาได้ตัดได้ตัดสินใจได้ถูกต้องว่าควรจะทำยังไงกับชีวิตต่อไปนะครับ
ครับ ครับ อืมเป็นโครงการที่ตอบสนองความต้องการของผู้มารับบริการและที่สำคัญเราตอบสนองในทุกๆมิติจริงๆ
ใช่
สมกับ
ใช่ครับ
รางวัล President Award จริงๆ นะครับอาจารย์
ขอบพระคุณนะอาจารย์
อีกสิ่งหนึ่งที่ผมรับรู้ได้ตอนที่มีการประกาศรางวัลคือความเป็นทีม
ครับ
ที่แข็งแรงมากๆ
ครับ
อะไรที่ทำให้อาจารย์พลธกรผลักดันให้ทีมพัฒนานวัตกรรมงานบริการจนเกิดเป็นโครงการดีๆแบบนี้ครับอาจารย์
ครับ ครับ อันดับแรกก็คือว่าเราต้องต้องสร้างความเข้าใจก่อนว่า เราเทคนิคแบบนี้เป็นเทคนิคที่ดีทีมทั้งหมดทั้งพยาบาลทั้งทั้งทีมแพทย์เนี่ย
อืม
รับรู้ว่านี่เป็นสิ่งที่ดีแล้วเห็นเมื่อเรามีจุดประสงค์หรือว่าไอเดียตรงกันแล้วเนี่ยเราจะได้ก้าวไปด้วยกันได้
อืม อืม อืม
เพราะว่าการผ่าตัดเนี่ยครับมันผ่าคนเดียวไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ผมผ่าตัดคนเดียวยังไงก็ต้องมีคนช่วยช่วย support ช่วยช่วยถือ
อืม
catheter ช่วยทำนู่นทำนี่พยาบาลผ่าตัดห้องผ่าตัดก็ต้องช่วย
ครับ
ทีม ไอ ซี ยู หลังจากผ่าตัดก็ต้องช่วยดู
อืม
กายภาพ
อืม
เภสัชกรนะครับทุกคนเลยต้องช่วยกันหมดนะเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ที่ต้องต้องทำก่อนคือให้ความเข้าใจกับทีมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก้าวไปด้วยกันเพราะการผ่าตัดช่วงแรกๆเนี่ยมันจะติดนู่นติดนี่เพราะมันใหม่มากนะครับแต่การที่เราทีมทั้งหมดเข้าใจกันเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืม
แล้วเราทิศทางที่มุ่งไปทางเดียวกันเนี่ยมันจะทำให้ฟันฝ่าอุปสรรคเหล่านี้เหล่านี้ไปได้หมดเลย
อืม
นะครับ
เหมือนมองให้เห็นภาพเดียวกันก่อนแล้วเดินไปสู่เป้าหมายพร้อมๆกันนะครับอาจารย์
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ทีเนี้ยผมแอบชื่นชมก็คือว่าในมุมของอาจารย์ อาจารย์ดูแลคนไข้เยอะแยะมากมาย อาจารย์เป็นแพทย์ด้วย อาจารย์ยังต้องเป็นนวัตกรด้วย คิดโปรเจกต์แบบนี้ครับ
ครับ ครับ
อยากให้อาจารย์เชิญชวนสำหรับแพทย์ที่ยังรู้สึกว่า โอ้โห งานก็เยอะแล้วอ่ะ แล้วยังต้องมานั่งคิด service อะไรที่เป็นแรงขับดันให้อาจารย์คิดนวัตกรรมใหม่ๆ
ครับจริงๆผมคิดว่า
ครับ
ผมว่าทุกคนนะแพทย์ทุกคนนะครับมีไอเดียที่ที่เราอยากช่วยคนไข้อยู่แล้วผมอยากให้จัดจุดเริ่มต้นนะเริ่มต้นจากคนไข้ก่อน
อืม
นะครับว่า pain point ของคนไข้ของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับคนไข้ มีความทุกข์ตรงไหนปัญหาอยู่ตรงไหนแล้วแล้วเราจะคิดออกว่าพอคนไข้มีปัญหาปุ๊บเนี่ยเราจะมีไอเดียแล้ว
อืม
เราจะแก้ปัญหาให้เขายังไง
ครับ
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมเลยแล้วเราจะมานั่งเทียนนั่งคิดว่าจะทำอะไรดีใหม่ๆเนี่ยมันคิดไม่ออกแล้วฮะแต่เราเจอคนไข้ทุกวันนะครับเจอคนไข้เจอปัญหาต่างๆทุกวันเนี่ยเราจะเราจะคิดแล้วว่าจะทำยังไงให้มันดีขึ้น
อืม ครับ อืม
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอาจารย์ทุกท่านนะครับพยาบาลทีมพนักงานทุกคนนะครับเห็นอยู่แล้วไม่ว่าจะไม่แค่จะเป็นหมอนะครับอาจจะเป็นทีมทุกคนก็ได้นะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
ที่ทีมต้อนรับทีมกายภาพเห็นปัญหาอะไรเนี่ยเราสามารถพัฒนาขึ้นเป็นนวัตกรรมได้เลยนะครับ
อืม ครับ อืม นะครับ สุดท้ายผมอยากให้อาจารย์พลตกรฝากถึงโครงการนี้แล้วก็ทีมทุกๆคนด้วยครับ
ครับก็จริงๆขอบคุณทีมนะครับคือเราโครงการนี้เราไม่คิดถึงว่า ว่าจะได้รางวัลนะครับแต่ว่าก็อยากจะขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับเริ่มตั้งแต่ผู้บริหารเลยนะครับเพราะว่าผมจำได้ว่าสมัยผมกลับมาใหม่ๆเนี่ยอาจารย์ปรมาภรณ์ก็เป็นผอ.โรงพยาบาลกรุงเทพและแกก็เป็นคนหนึ่งในคนผลักดันให้เกิดโปรเจกต์นี้เมื่อห้าปีที่แล้วนะครับรวมถึงผอ.โรงพยาบาลปัจจุบันนะครับอาจารย์เมธินีจรัตพงศ์นะครับคุณไมเคิลนะครับซึ่งเป็นผอ.ของ Bangkok International Hospital เมื่อของคนที่แล้วนะครับทีมพยาบาลทุกคนนะครับที่สำคัญมากๆนะครับคือทีมแพทย์ผ่าตัดทั้งสี่คนนะฮะอาจารย์สมบัติอาจารย์มลบอาจารย์บุญรักษ์แล้วก็อาจารย์สฤษดิ์นะครับนี่คือเราเป็นทีม Hip Knee ซึ่งผมคิดว่ามี unity มากนะครับเรามุ่งไปทางเดียวกัน
ครับ
ทีมกายภาพด้วยนะครับทางทีมเภสัชกรนะครับแล้วก็ทุกคนนะครับทีมต้อนรับทุกคนผมว่ามีส่วนร่วมในการสร้าง experience หรือสร้างประสบการณ์ที่ดีกับคนไข้ ให้ให้ประทับใจมากขึ้นต่อไป
ครับ
ก็เลยอยากขอบคุณทุกคนในที่นี้ด้วยนะครับ
ทุกๆคนนะครับสามารถสร้างสรรค์โครงการดีๆนะครับและแน่นอนในทุกๆโครงการสามารถผลักดันให้กลายเป็นรางวัล President Award ได้นะครับเดี๋ยวในช่วงท้ายจะมีตัวแทนของคณะกรรมการนะครับมาพูดถึงมุมมองในการคัดสรรรางวัล
ครับ
President Award ด้วยนะครับ
ครับ
ห้ามพลาดนะครับและยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารในเครือ BDMS นะครับผ่าน YouTube Channel Your Choice แล้วพบกับ BDMS New Normal ได้ใหม่นะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับคุณค่าที่คู่ควรของรางวัล President Award ในปีนี้นะคะ เรามองถึงคุณค่าของ เออสิ่งที่ส่งมอบสู่ผู้รับบริการในมุมของ Patient Experience โครงการนี้ทำได้ดีในระดับไหน ครอบคลุมกลุ่มประชากรหรือคนไข้หรือผู้รับบริการที่เข้ามาสู่บริการมากน้อยแค่ไหน ซึ่งมีจำนวนมากถึงระดับที่สามารถยืนยันได้ว่า Patient Experience ผ่านประสบการณ์ของโครงการนี้ ได้ถูกดูแลอย่างต่อเนื่องและถูกส่งมอบคุณค่า อย่างดีที่สุดในแง่ของทั้งด้านความปลอดภัย และก็ การบริการที่ถึงระดับ ที่ต้องการของ BDMS คุณค่าทางด้านนวัตกรรม ในหลักฐานของการเป็นนวัตกรรมมี evidence based practice ที่มีการปรับปรุงพัฒนาในกระบวนการ ซึ่งมองเห็นภาพนี้ได้อย่างชัดเจน รวมถึงความต่อเนื่องในการเผยแพร่สิ่งเหล่านี้สู่สังคม ซึ่งหมายถึงคุณค่าของความยั่งยืนของนวัตกรรมและขององค์กร สิ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับการพิจารณาว่าโครงการเหล่านั้นเนี่ยจะเข้าสู่รางวัลสูงสุดของ BDMS หรือเปล่า เพราะปัจจุบันนี้ค่ะความยั่งยืนขององค์กรเป็นมุมที่พวกเรามองและให้ความสำคัญมากที่สุด และสุดท้ายส่วนประกอบของโครงการที่สำคัญก็คือเรื่องของกระบวนการพัฒนาที่มีกระบวนการที่ชัดเจนในแง่ของ Research Methodology ที่บอกได้ว่าก่อนที่เขาจะนำมาสู่โครงการนี้เขาได้ศึกษาค้นคว้ามี evidence base ที่ชัดเจน และพัฒนาต่อยอดจนกระทั่งเผยแพร่องค์ความรู้นี้สู่สาธารณะและ stakeholder อื่นๆ ซึ่งเป็น community เป็นผู้รับบริการ เป็นสถาบันร่วม เป็นเพื่อนในวงการวิชาชีพเดียวกัน ซึ่งสรุปทั้งหมดในภาพรวมของโครงการนี้แล้ว เขาเป็นรางวัลที่เหมาะสมสำหรับ BDMS Award ในปีนี้ที่สุดค่ะ และก็ขอแสดงความยินดีกับทีม บี ไอ เอช ด้วยนะคะ